สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปถ้าใช้ iPad ทำงาน office จะได้ไหม และถ้าต้องเลือกเพียงหนึ่งชิ้นระหว่าง iPad กับ MacBook จะเลือกอะไรดีค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยต้องมีการเริ่มทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประสบการณ์ที่ใช้ iPad ทำงาน office เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าใช้ iPad อย่างเดียวเนี่ยจะไหวหรือเปล่าค่ะ ก่อนหน้านั้นที่เราทำงานที่ office นะคะ เราก็จะมีการใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักค่ะ แล้วก็จะมีการใช้ iPad เป็นตัวเสริมนะคะ ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นเลย เช่น การใช้ iPad หาข้อมูลนะคะ การเอา iPad เข้าประชุมด้วย การเอาไป present ลูกค้า การรับส่งอีเมลนอก office นะคะ แล้วก็เอามาใช้ในการบันเทิงต่างๆเนี่ย iPad เนี่ยทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นค่ะ แต่เมื่อต้องมี iPad เพียงเครื่องเดียวในการใช้ทำงาน office นะคะ เรารู้สึกว่าการรับส่งอีเมลพอเป็นการพิมพ์ข้อมูล เนื้อหาใจความในเมลเยอะๆเนี่ย หรือว่าการแนบไฟล์หลายๆไฟล์ เราก็พบว่าการใช้คอมพิวเตอร์นี่ก็จะสะดวกกว่านะคะ หรือจะเป็นการพิมพ์งานนะคะ ตัวหนังสือก็จะค่อนข้างเล็กไปนิดนึง เนื่องจากว่าเราต้องการเห็นหน้าจอทั้งหมดของแผ่นกระดาษนะคะ เราก็จะเลยรู้สึกว่าตัวหนังสือเนี่ยเขาค่อนข้างเล็กไป ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูล เปิดหลายหน้านะคะ หรือการทำรายงานไปพร้อมกันเนี่ย ก็คิดว่ามีการติดขัดบ้างเล็กน้อยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ต้องมีการประชุมค่ะ การเรียนทางออนไลน์ ถ้ามีเพียง iPad อย่างเดียวเนี่ย ทำให้การจดบันทึกหรือการหาข้อมูลระหว่างเรียนหรือระหว่างประชุมนะคะ ก็จะมีความคล่องตัวที่ลดลงค่ะ แต่ถ้ามีคอมไว้ประชุมด้วยนะคะ แล้วก็มี iPad เนี่ยเพื่อจดโน้ตหรือหาข้อมูลเนี่ยก็จะสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะอาจจะเนื่องมาจากว่าเราเคยใช้ iPad ในการเสริมความสะดวกสบายและความคล่องตัว แต่พอนำมาใช้เป็นชิ้นเดียวเป็นตัวหลักเนี่ยก็ทำให้ความคล่องตัวนั้นลดลงค่ะ iPad นะคะ เขาก็เหมาะที่จะนำไป present งานกับลูกค้าค่ะ เปิดสไลด์ให้กับลูกค้าดูหรือว่าการ search หาข้อมูลต่างๆค่ะ ก็ทำให้ชีวิตเรานะคะ สะดวกและง่ายขึ้นค่ะ แล้วตัว iPad เองนะคะ ก็สามารถวาดรูปได้บนจอเลยค่ะ เขาก็จะมีปากกาให้เราใช้ด้วยได้ แล้วก็มีการทัชสกรีนจากหน้าจอ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ iPad อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ และตอนนั้นนะคะที่ต้องเลือกระหว่าง iPad กับ MacBook อะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่า iPad เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุดค่ะ ก็เลยเลือก iPad นะคะ เนื่องจากว่า iPad นะคะ เขาสามารถทัชสกรีนได้ค่ะ เขามีปากกาที่สามารถเขียนบนหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งาน และก็ความบันเทิงค่ะ และก็รวมไปถึงการพกพาที่สะดวกด้วยค่ะ ตอนนั้นนะคะก็เลยเลือก iPad ค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ